พอเข้าหน้าฝน ขนเงินใส่ปิ๊บ หนีบทองสายสร้อย มาห้อยเป็นสาย แหวนเพชรใต้เตียมเกียมมามั่นหมาย ห้ากะลัดบ่ได้ บ่อายเจ้าบ้าน ผู้ใหญ่นำขอปอบ่ใหญ่ยัน กัวป้อน้องรำคาญ ไล่ ปิก กึดอ่อนหนหลังนั่งปันเงินกิ๊ก นิกนิ่นเป็นเส้น สายยาว กึดหอดตอนใจ หัวใจวิววาว หาได้วันเสาร์ หมอกปอซื้อเข้า ไปเที่ยวขอพักจอเตอะเต้า พะเลิดจิเอา เจ้า หา บัดเดียวร่ำรวยมาโวยบ่จ้า บ่ลีลอท่า หนาวเนือง ตอนแรกนัด พัดพายเข้าเหลือง ก่อนบะม่วงเฮืองจะหีบเด็ดควัน ฮักแต่มีเงินสุขเสริญอายอ้วน ใจปอสมควร บ่เฟ้อ ปออยู่ปอกิน ลิ้นเหลือปะเลอหามาว่าเออสบาย ลูกป่อใจ เข้าเปลือกก่อขอกายพันงอกได้ แลนายเฮย